สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกตอนเช้าพี่น้อง เฮามาทำบุญตักบาตร ตักบาตรเทโวพี่น้อง ตักบาตรเทโว
มาจากประตูโขง อยู่นี่ก็ ก็อธิษฐานเอาเด้อ ตักบาตรเทโว อยู่ในบ้านเฮาก็กำลังเฮ็ด
ไปเบิดละ ไปเบิดละ
บ้านเฮาก็เฮ็ด เฮ็ดตามประเพณีนั่นล่ะ เฮ็ดให้ญาติให้โยมอยู่ดีมีแฮงนั่นล่ะ ตักบาตรเทโว พระพุทธเจ้าสองรูปสององค์ ญาติโยมก็พากันทำพิธีตักบาตรเทโว ขอให้เทพธิดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้มาปกปักรักษาญาติโยมทุกผู้ทุกคนทุกครัวเรือน ให้อยู่ดีมีแฮง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเด้อ สาธุ อ่ะ นิมนต์เลยนะ เปิดอ่านเลยนะ ขอให้พูด
รอบเดียวตัวอีหลาก็ได้ รอบเดียว จะไปหลายรอบเดียวรอบเดียว
ภะวันตุเต รอบ เอา ใส่บาตรแล้วก็จะพากันเด้อ มาพี่มารับพรนำเพิ่น มาฟังเด้อ มาทางที่ละทางพุทธ รับพรซะก่อน ทำบุญรับพร
บาตร ตั้งอกตั้งใจ ใส่บาตร ตักบาตรเทโว ความสุขเจริญ ตัวตนเอง
วันนี้เฮามาตักบาตรแล้วพี่น้อง ใส่บาตรแล้วก็รอไป พระเพิ่น อาจารย์เพิ่นสิให้ศีลให้พรพี่น้อง วันนี้ก็ตักบาตรเสร็จแล้ว ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกัน ช่องป๋าจันทร์พาลุยเด้อพี่น้อง มาตักบาตรเทโว
เวลาทางล่าง เวลาเอาโต๊ะเข้าไป มันจะได้ เอา นั่งรออยู่นั่นก็ได้ ญาติโยม เดี๋ยวเก้าอี้มาสอง ให้ญาติโยมนั่งนำไป ก้อนขีดก็ได้ เอาเก้าอี้มา ขึ้นไปบนศาลามันก็ ที่มันนี่
เอ้ยน้อย
เอ้า พอดี เอ้า โยมแม่ทองก็มาตัวนี้ โอ้ย เอา ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยอันตราย ไปปิดอันนี้ ปีดๆ ผากๆ ให้แน่จะเข้า เอา นั่ง เอา ได้โอกาสมื้อนี้ เป็นมงคล วันออกพรรษา วานนี้ครับ พระคุณเจ้าออก โยม มื้อนี้กับพระคุณเจ้าออก ตั้งแต่เช้าพุ้นละ เพิ่นออกมื้อแลง 1 ค่ำ รับเลยก็ได้ รับ เนาะ ท่านได้รับศีลเลย ได้รับศีลแล้วบ่เนาะ เอา ถ้ารับศีลซะก่อนก็ได้ บ่เป็นหยัง นั่งตามอัธยาศัยเด้อญาติโยม บ่ปวดขา บ่ปวดแข้ง อย่าไปนั่ง อย่าไปนั่งให้มันปวดขา โอ้ย มันก็วองเข้าไปในแถวไปแล้วเนาะ จะแม่น เอา แม่นของเฮาดอก งานว่าโยมแม่ทอง สังขารมันเป็นเครื่องโลเล นะ โยมพ่อ พาญาติโยมไหว้พระรับศีล เอาศีลซะก่อน ท่านได้รับศีล เป็นหยังดอก ใส่บาตรแล้วรับศีล คือเขารับศีลแล้วให้พร
เอามาเตรียมตัวไหว้พระรับศีลนำกันทุกคนเด้อ เอา กราบลง ยกใส่หัวก็ได้ดอก บ่กราบ เอา พร้อมกับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันเด้อ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
คลิปนี้ก็ขอยุติส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มื้อนี้เฮามาทำบุญตักบาตรกัน ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกัน ขอบคุณหลายๆ ช่องป๋าจันทร์พาลุยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต